นะคุณผู้ชมกับภาพที่ปรากฏออกมาแบบนี้นะคะแล้วในโลกออนไลน์อ่ะเห็นหน้าชัดมาก
ฮะ เป๊ะ
ใช
หน้าเป๊ะเลย
่
เห็นชัดจริงๆยังคิดอยู่เลยว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะไปตามพ่อแม่เขามารับผิดชอบไหมเพราะว่ากรณีนี้พี่เขาแจ้งความไหมคะ
อืม
ไม่ได้แจ้งฮะ
เห็นปะ
อยากแค่ให้โลกโซเชียลมีเดียได้รับทราบปัญหา
อืม
หุยแต่ว่ามันจะไม่ได้รับการแก้ไขอะดิ
จริงๆหน้าที่ตำรวจก็มีหน้าที่กวดขันไม่ใช่แค่จับกุมนะ
เออ
ค่ะ
คุณมีหน้าที่กวดขันเพราะที่นี่คุณสามารถกวดขันได้
ใช
อืมเพราะว่าพฤติกรรมเด็กเนี่ยแบบเนี้ยมายืนชี้แล้วก็ทุบ
่
มันเอาเรื่องอะเด็กมัน
รถเนี่ย
เออ
เอาเรื่องเลยนะ
แต่จริงๆเอาเด็กมาหากินแบบนี้ผิดกฎหมายตั้งแต่แรก
เอาจริง
อ๋ออัน
อยู่แล้ว
ก็พ่อแม่ไง
นี้ถูกนะ
เออ
เมื่อวานยังคุยกันกับคนที่บ้านว่าเฮ้ยถ้าเราเจออย่างนี้เราทำไงอ่ะเปิดลงไปซัดกับเด็กเลยได้ปะ
โอ้ไม่ได้สิพี่กิ้ง
แล้วผิด
เราผิด
เออ
ยังไงเขาก็เด็กอยู่ดีนะคะคุณผู้ชมถึงได้ถามว่าอะไรที่หล่อหลอมให้เขาเป็นแบบนี้พ่อแม่เขามีหรือเปล่าถ้าไม่มีใครอบรมสั่งสอนจริงๆแล้วไม่มีหน่วยงานไหนที่จะเข้าไปแก้ไข
ครับ อืม โอ้โฮ ดู
เขาจะโตขึ้นมายังไงอันนี้คือสิ่งที่สังคมก็ตั้งคำถามกลับไปรอเจ้าหน้าที่ทำงานในเชิงรุกนะคะเรามีหน่วยงานพมนี่เรามีตำรวจโดยที่ทำงานโดยที่ไม่ต้องไปแจ้งนี่วันนี้ถ้าเกิดว่าท่านอยากเห็นผลงานท่านก็ไปตามตัวเด็กคนนี้มาไปเอาพ่อแม่เขามาอบรมสั่งสอนแล้วก็บอกสังคมให้รู้ว่าตำรวจทำงานแล้วนะคะ
อืม
ฮะ
อืม
จะได้ไม่ต้องมีการแบบไปแจ้งคงแจ้งความดำเนินคดีอะไรกับเด็กกันอ้าวเดี๋ยวสลับพาไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้ก็อยากให้ช่วยกันตามหน่อยเพราะว่าหลังจากที่ชนแล้วหนีไปเลยค่ะ
ตกใจช็อกค่ะ
จู่เลี้ยวเปลี่ยนเลนออกมา
อืม
รถเขาก็ไม่ล้มอ่ะ
ครับ
อืม
เออ โดยปกติแล้วเนี่ยไฟเลี้ยวมันต้องเปิดให้สัญญาณล่วงหน้าก่อนจะเปลี่ยนหรือจะเลี้ยวเนี่ยอย่างน้อย สามสิบ เมตรนะ
เห็นไหม
ฮะ
เออไม่ใช่มาแค่ตรงจุดนี้เอง
มันต้องมีระยะ ค่ะ
นะฮะ อ่ะ คุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูภาพที่ทำเอาชาวโซเชียลนะครับ ช็อกตาตั้งกันหน่อย เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด ภายในห้องผ่าตัดของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งครับ คุณหมอเนี่ยกำลังผ่าตัดบริเวณดวงตาของคนไข้นะ มีปัญหาเรื่องดวงตา แต่จู่ๆเป็นภาพของคุณหมอชกคนไข้ ปึ้ง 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 อย่างเงี้ย สามสี่ รอบด้วยกันฮะ จับเอียดนะครับ แล้วเหตุการณ์เนี่ยมาเฉลยอีกทีว่าเกิดขึ้นหลายปีแล้วนะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แต่พอเรื่องมันแดงปุ๊บ สั่งให้มีการสอบสวนใหม่ทันทีครับ
ฮะ
สนับสนุนโดย Amado Gold Collagen ยาสีฟันสมุนไพรเทพไทยเซนซิทีฟช่วยลดการเสียวฟัน ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอน เพื่อนคู่ตัวยาดมคู่ใจจากบริษัทถ้วยทองโอสถจำกัด สายไฟฟ้าฟูลเลอร์ เบเยอร์คูลสีช่วยลดคาร์บอน ลดโลกร้อน
เอากันต่อนะฮะบรรยากาศมาแบบบรรยากาศซานตาคลอส
อืม
บรรยากาศคริสต์มาสอากาศข้างหลังก็ดูเย็นๆนะครับแต่อากาศเย็นๆไม่ว่าจะเป็นอากาศของโลกไม่ว่าจะเป็นอากาศของไทยไม่ช่วยอะไรเพราะว่าสถานการณ์บ้านเรา
ครับ อืม
ร้อน
ความร้อนยังคงระอุอยู่นะครับรอบนี้ปทุมธานีมีเหตุสลดใจเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดและโกรธกันเรื่องอะไรโกรธกันเรื่องที่จอดรถถึงขั้นรัวกระซวกแทงต่างคนต่างแทงนะฮะคนหนึ่งไส้ไหลคนหนึ่งลงไปกองเลือดสาดตายหนึ่งเจ็บหนึ่ง กันตายนะครับเหตุการณ์นี้ปทุมธานีตายหนึ่งเจ็บหนึ่งครับ
อืมน่ากลัวนะคะ
สยองมาก
ครับ
เดี๋ยวดูการระงับเหตุของเจ้าหน้าที่กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมเวลาเจอคนคุ้มคลั่งด้วยยาเสพติดแล้วก็มีอาวุธเนี่ยแน่นอนว่าชาวบ้านเขาไม่เข้าไปห้ามเองอยู่แล้วเขาก็ต้องอาศัยแรงเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วพอโทรแจ้งไปเนี่ยเจอเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่รายหนึ่งนายนี้เนี่ยกำลังตระเวนตรวจสอบความสงบเรียบร้อยอยู่พอดีแล้วก็เคยระงับเหตุคนคลั่งยาคนนี้มาแล้วด้วยแต่ว่าครั้งนี้มันไม่เหมือนครั้งก่อนๆค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าคนคลั่งยาเนี่ยมันถือมีดแล้วพอมันเห็นตำรวจมามันแทงตำรวจแบบไม่ยั้งตายคาที่เลยค่ะ
อื้อฮือ ครับ
นะฮะเพราะชัดมาก
โอ
เออ
้
ฮะ
ทะบงทะเบียนก็น่าจะเห็นอยู่นะ
ต้องจัดการนะ
เออ
สร้างความเดือดร้อนคนเขาทำมาหากินแล้วคุณคิดว่าเขาขายน้ำขายอันเนี้ยแต่ละกระป๋องจะได้สักกี่สตางค์กันเชียว
โอ้โฮ ใช่ส่วนต่างมันไม่เยอะเขาเน้นขายปริมาณ
เนี่ยแล้วมาก่อเหตุ ใช่
ถึงได้ถามไงคะว่าระหว่างฉลองปีใหม่กับเข้าคุกเนี่ยอะไรจะเกิดก่อนกันเดี๋ยวรอดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ก็แล้วกันค่ะคุณผู้ชมแ
อืม
ฮะ
ครับ
ต่อีกหนึ่งการทำงานของตำรวจอันนี้เห็นชัดเลยว่าสุดยอดนะพอจับตัวมาได้ไม่ว่าโจรคนนี้จะมีคาถาอาคมอะไรก็ตามคุณตำรวจเขาไม่ได้สนใจหรอกค่ะเพราะว่ายังไงก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันแต่พอจับกุมตัวมาปั๊บเหมือนไอ้โจรขมังเวทคนนี้มันอยากทดสอบอยากทดลองว่าคาถาที่เขามีจะพรางตาให้เจ้าหน้าที่มองไม่เห็นได้หรือเปล่าค่ะ
อืม วัน
แล้วไม่ใช่ว่าเขาไม่ปฏิบัติหน้าที่คือดิฉันก็เห็นว่าตำรวจก็จับเขาไปแล้วแต่จับไปแล้วมันก็แก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุไม่ได้ไงคะในเมื่อยาบ้ามันคงขายเยอะอยู่
เออ ครับ อืม
ไม่อยากจะคิดเลยว่าครั้งนี้เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจครั้งหน้าถ้าเป็นระดับใหญ่ๆสมมติผู้กำกับมาเองเนี้ยแล้วท่านบังเอิญผ่านมาแล้วท่านมาคนเดียวท่านสู้ไหวเหรอคะ
อื้อฮือ
เอายังไงใครจะเป็นคนสู้กันกับยาเสพติดในครั้งนี้ดิฉันต้องเรียกใครอ่ะนายกเศรษฐาอ๋อ
โอ้โฮ เออ
ฮะ
เพิ่งพักร้อนเสร็จแก้หนี้อยู่
อืม ครับ
โอ้แต่จริงๆก็เป็นหน้าที่ท่านนะ
อ่ะใคร มทไหมมทหนูมทชาดาหรือว่ายังไงใครที่จะจริงจังกับปัญหายาเสพติดคะใครดิฉันถามทุกวันเลยอ่ะ
เออ ครับ อืม ทุกวันจริง ๆ นะ เพราะว่าเราดูว่าเขาจะประกาศให้ประเด็นไหนเป็นวาระของชาติบ้าง ไม่มีเรื่องนี้นะ
ตอนนี้ยกหนี้ไปละยก
ไม่มี
เออ
หนี้เป็นวาระแห่งชาติ
ก็มีเรื่องหนี้ มีเรื่องเศรษฐกิจ แต่ยาเสพติดที่เรารายงานกันทุกวัน คนตายทุกวันกลับไม่ได้เป็นวาระแห่งชาติ
ฮะ
เออก็มองไม่เห็นหรอกครับว่ามันเร่งด่วนที่จำเป็นต้องแก้ปัญหานะฮะอ่ะเดี๋ยวสลับไปดูเรื่องของอุบัติเหตุส่งท้ายปีกันหน่อยคุณผู้ชมในพื้นที่จังหวัดชลบุรีหนุ่มใหญ่คนนี้ไปรับแฟนสาวซื้อของขวัญฉลองช่วงปีใหม่เนี่ยให้เรียบร้อยนะครับตกลงกันแล้วว่าเดี๋ยวสิ้นปีจะไปเที่ยวฉลองด้วยกันปรากฏพอไปส่งแฟนสาวที่บ้านฮะหลังจากนั้นหนุ่มคนนี้ขับรถกลับบ้านเจอกระบะชนแล้วก็ลากร่างครูดไปกับพื้นถนนเนี่ยหนึ่งร้อยเมตรกว่าๆเหตุการณ์นี้เสียชีวิตคาที่นะครับแล้วทันทีที่แจ้งไปที่แฟนสาวกับแม่ที่เพิ่งจะเห็นหน้ากันอยู่หลัดๆพอมาเห็นร่างของผู้เสียชีวิตร้องไห้แทบสิ้นสติเลยครับ อย่างละเอียดเพื่อระบุ ต้นเหตุของเพลิงที่แน่ชัดครับ
อืมอ๋อข้อดีที่ไม่ใช่เป็นไหม้ตัวบาร์จริง
เออ ไม่ใช่ตัวบาร์เป็นบ้านพักที่อยู่ด้านหลังนะฮะ
ค่ะ
ๆชื่ออะไรนะ
ติ๊งต้องบาร์
ติ๊งต๊อง
ชื่อดังเลยเหรอ
ชื่อน่ารักดีนะ
เออเกาะช้างนะฮะ
ครับ
พักครู่เดียวเคยได้ยินสืบจากสืบจากศพ
โอ้
อืม
ของผู้หญิงหมอรอบนี้สืบจากศพหลบไปฮะรอบใหม่สืบจากกันดั้ม
คุณหญิงหมอ
โอ
ฮะ
พบเมียไปแอบซ้ำกับหนุ่มคนใหม่เอาเขามาสวมให้ต้องมาร้องพี่กันจอมพลัง
้ โอ้โห อืม
ไอ้ที่ไอ้ที่ไอ้ที่กูอยากรู้ตอนเนี้ยคือกันดั้มเนี่ย บ้านเลขที่มึง คนสั่งคือชื่อเมย์
มันก็สั่งแต่ก่อนหน้านั้นไหม
และมีการ
ถ้าคุณเป็นคนมีไอเดียสุดเจ๋ง และมีหัวใจรักบ้านเกิด มาร่วมพิสูจน์ ดี เอ็น เอ ความพร้อมที่จะเป็นต้นแบบของเกษตรกรยุคใหม่ เพื่อชิงเงินรางวัลรวมกว่า หนึ่ง ล้านบาทกับธกสในโครงการ New Gen ฮักบ้านเกิดซีซั่นสอง เปิดรับสมัครวันนี้ถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook New Gen ฮักบ้านเกิด หรือที่ธกสทุกสาขาใกล้บ้านท่าน
รู้อย่าง เนสกาแฟ Blend and Brew เปลี่ยนโฉมใหม่ จากเมล็ดกาแฟคั่วบดสองสายพันธุ์ หอมกลมกลม ซองเดียวที่ผมไม่เคยเปลี่ยน เนสกาแฟ Blend and Brew โฉมใหม่ อร่อยเหมือนเดิม
ปีใหม่นี้คนไทยให้ของขวัญแต่สิ่งดียุคนี้ไม่ต้องแพงแค่ไม่ใช่ก็โอเค อ้าวให้ให้เราให้เราเท่ากับแช่งแช่ง แช่งแช่งทุกวันนี้คนไทยไม่มีใครมาแช่งกันกด F ของขวัญแล้วเปกันแต่สิ่งดี
ขอบคุณคนไทยที่ร่วมใจไม่ให้เหล้ากันแล้ว
เพื่อนที่คอยช่วยบรรเทา ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์ เพื่อนที่พร้อมไปไหนไปกัน ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นเลมอน เพื่อนคู่ตัวยาดมคู่ใจ ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอน น้ำดื่มสะอาดต้องเป็นยังไง ต้องนี่ Nestle Pure Life ความสะอาดที่คุณรู้สึกได้ด้วย Intelligent Microfilter เทคโนโลยีจาก Nestle Swiss กรองละเอียดถึง ศูนย์จุดสอง ไมครอน สะอาดทุกหยดสดชื่น Nestle Pure Life ดื่มเลย
ขอต้อนรับคุณปู่กับเมนู ไก่ทอดซอสพะแนง
จะเคี้ยวไหวไหมนะ
ครีมติดฟันปลอมโพลีเดนเพิ่มแรงกัดและเพิ่มประสิทธิภาพการบดเคี้ยวได้ถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์โฉมใหม่ครีมติดฟันปลอมโพลีเดน
อัพความสุขกันหน่อยไหม ใหม่ป๊อกกี้ครัชฟรุตอร่อยกับผลไม้แท้ๆนำเข้า เคลือบครีมโยเกิร์ตหนา นุ่ม บิสกิตแท่งมัลติเกรนกรอบ อร่อย ใหม่ป๊อกกี้ครัชฟรุต
เครียด
รู้ไหม การมองสีเขียวช่วยลดความเครียดได้
เครียดเว้ย
แต่ถ้าเอาไม่อยู่ รู้ใจมีบริการเสริมรถทดแทนระหว่างซ่อม
ราคานี้ได้รถทดแทนด้วยเหรอ
รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์
ทีเด็ดเปิดพิสดารง่ายๆที่บ้านลองดูครับ
น้ำปลาร้าตำนัวลุยเลยนะคะ
อ่ะชิม อืมชิมอีกต่อยสักคำอ้าวหมดอร่อยหยุดไม่ได้น้ำปลาร้าตำนัวแซ่บนัวนัว
ชิมซะหมดเลย
เพราะทุกสัญญาณต้องได้รับการตอบรับ เอ็น ที โทรคมนาคมแห่งชาติ
ไขตัวตนที่ซ่อนอยู่ด้วยสิ่งที่มีประโยชน์บอดี้คีอาหารควบคุมหรือลดน้ำหนักทดแทนมื้ออาหาร อิ่มอร่อย ใหม่กลิ่นเบอร์รี่บอดี้คียอดขายอันดับหนึ่งในไทยนิวทรีไลท์จากแอมเวย์
เมื่อก่อนการเสียวฟันเป็นปัญหามากดีที่เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟันตอนนี้เสียวฟันก็ลดลงแถมรู้สึกปากสะอาดอย่างที่ล่ำลือกันที่คุ้มมากคือหลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบหกเดือนเลยครับเทพจริงเทพไทย
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ดีขึ้นอีกได้ไหมนะ
สูตรใหม่ เอส ยี่สิบหก Gold สฟิงโกไมลินเพิ่มขึ้นอีก สูตรใหม่ เอส ยี่สิบหก Gold และ เอส ยี่สิบหก Gold Pro C มีสฟิงโกไมลิน
ไม่อยากเสียลุคเพราะหัวมันจากรังแคมัน Head and Shoulders สูตรใหม่บอกลารังแคมันพร้อมให้ผมนุ่มดุจแพรไหม
คุณอาจเลี่ยงฝุ่นและมลภาวะไม่ได้ แต่คุณลองใช้ Downy Garden Bloom ได้ด้วยเทคโนโลยี Anti Dust ช่วยปกป้องเสื้อผ้าจากฝุ่นมลภาวะ ให้คุณสดชื่นได้ทั้งวัน
ต้อง Downy Garden Bloom สวัสดีค่ะชาวโซเชียล
เมื่อเริ่มเจ็บคออย่าปล่อยไว้ให้ลุกลามเลือกสเตรปซิล ยาอมฆ่าเชื้อโรคในปากและลำคอบรรเทาอาการเจ็บคอนานสองชั่วโมงบรรเทาอาการเจ็บคอ Strepsils Orange Vitamin C
เราจะยึดโลก
ในย่านและแบตหมดนะครับบอส
ต้องเอาพลังงานมนุษย์มาใช้
ทำไรอ่ะ
มนุษย์รู้ตัวแล้วอย่างนี้ต้องใช้ท่าไม้ตายพอดียานแบตหมดไม่รู้จะไปชาร์จที่ไหนครับ
ไม่ยาก
แค่โหลดแอป Elexa ก็หาสถานีชาร์จ Elect ไฟ อีแก เจอแล้ว
มีหมดทั่วไทยใครทำไว้เนี่ย
กฟผ.เขาทำให้ผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้ามั่นใจหายห่วงและยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
แบตเต็มแล้วเราจะยึดโลก
เต็มดิลำเดียวจอดเต็มทุกตู้เลยเนี่ย
ขอโทษครับ
กฟผ.สนับสนุนทุกก้าวสีเขียว
สนับสนุนโดยแว็กซี่ผลิตภัณฑ์ดูแลเครื่องหนังเป็นที่นิยมแพร่หลาย ยาแคปซูลขมิ้นชันอ้วยอันจากอ้วยอันโอสถมีจำหน่ายตามร้านขายยาและร้านสะดวกซื้อทั่วไปแป้งทอดกรอบทาสุโกะไม่ใส่ผงชูรสไม่มีกลูเตนแป้งที่ใช่เชฟเอียนใช้ทาสุโกะ กาแฟอาราบัตสปีดหอมเข้มคุ้มค่าท้าลอง ยาแก้ไอตราอาปาเช่และยาแก้ไอตราอาปาเช่สูตรผสมมะขามป้อมบอกแล้วไงไออาปาเช่
แหม่บรรยากาศมันก็ยังคงคริสต์มาสเลยนะคุณผู้ชมแต่ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็ยังคงต้องนำเสนอค่ะเดี๋ยวพักเรื่องคริสต์มาสแล้วไปดูเรื่องคิดมากกันก่อนดีกว่าก็ไม่ให้คิดมากได้ยังไงอ่ะคุณผู้ชมเมียรักที่เราตัดสินใจว่าเราจะอยู่คู่กับเขาไปตลอดชีวิตจดทะเบียนสมรสกันด้วย
อืม เออ อืม
ตั้งใจว่าต่างคนต่างที่เคยผิดพลาดมาเธอก็มีลูกติดฉันก็มีลูกติดเรามีปัญหาเรื่องครอบครัวกันมาแล้วพอมาอยู่ด้วยกันน่าจะเข้าใจกันดีไม่น่าจะมีปัญหาอะไรคนนี้แหละคนสุดท้ายของชีวิตแต่ปรากฏว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นทุกครั้งไปอะสิคะคุณผู้ชมครั้งนี้สามีคนหนึ่งค่ะเขาเริ่มรู้สึกว่ามันทำแม่งทำแม่งกับการหายตัวไปของภรรยาก็เลยไปสืบจากแมสเสจที่เด้งมาว่ามีการสั่งซื้อเจ้าสามตัวนี้
ฮะ
พี่ต้นเล่นตัวไหนบ้างเนี่ย
ทุกตัว
เหรอ
อุลตร้าแมน
มีหมดเลยเหรอ
เบจิต้า
โอ้
คาเมนไรเดอร์ไกมุ
โอ้โหแพงไหมเนี่ยแพงไหม
อื้อฮือ
ก็ไม่น่าจะแพงมากอะหลักพันอะก็ก็ก็แพงอยู่แหละ
เออ โอ้พอสมควร
เออเออทำไมนะฮะ
อืมอืมอืม message มันเด้งมาเข้าที่เครื่องของฝ่ายชายค่ะ
เออ
ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยมีการซื้อกันดั้มตอนแรกก็เข้าใจว่าเอ๊ะซื้อให้เราเล่นให้ลูกเล่นหรือเปล่า
ครับ
อืม
ที่ไหนได้ส่งไปที่บ้านชายชูค่ะ
ตกลงจะเอาไง?